เพลงรักเดียวใจเดียวของเสือธนพลนะครับ จะเริ่มที่ตรงนี้นะครับ จะเป็น double stop เป็นนะครับ ตรงนี้จะเป็น R สายสี่ สายห้านะครับ แล้วก็ hammer on ลงไปที่ R สายห้า มันคือฟอร์ม ฟอร์ม pentatonic form นะครับ นะครับ ก็คือ เสร็จแล้วก็เล่นสายสี่ สายสามนะครับ สายสอง สายสอง ดันสายนะครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่งคราวนี้จับเป็นฟอร์มคอร์ด D จับแบบนี้นะครับ แต่อยู่ช่องนี้ นี่คือคอร์ด G คอร์ด G นะครับ เป็นสามเหลี่ยมจับฟอร์มคอร์ด D นะครับ เป็นฟอร์มคอร์ด D สไลด์มาหาคอร์ด A นะครับ สไลด์ไปช่องที่เก้า แล้วก็สไลด์กลับนะครับ แล้วก็ไปที่ช่องที่ สิบสอง นี่คือคอร์ด C นะครับ ขอบคุณครับ